สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมจะมาพูด มาแนะนำโครงการที่ผมคิดและกำลังจะทำคือโครงการ สร้างรายได้เสริม ที่ทำกับมือถือ คือ เป็นโครงการที่ดี ที่จะช่วยเหลือ คนที่ ด้อยโอกาสทางสังคม คนพิการ คนว่างงาน พวกแม่บ้าน คนชรา ที่ เล่นมือถือเป็นนะครับผม แล้วก็ มันมีแอปตัวหนึ่ง ที่สามารถสร้างเงินได้จริง เพียงแต่เรา โหลดเข้าไป แล้วก็มีสินค้ามากมายที่เราจะแชร์ ให้ ส่งไป ขาย คือแนะนำและเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น มันเป็นการสร้างงานสร้างเงินให้สำหรับ โอกาสวิกฤต ตอนนี้ อย่างคนสูงวัย คนพิการจะไปหาอ่านที่ไหนก็ไม่มีใครรับหรอกครับผม แต่ เราสร้างงานสร้างเงินด้วย ตัวเราเองเพียงแต่ให้มีความรู้ เปิดอบรม ผมจะเปิดการอบรมและแนะนำ ว่าโหลดยังไง แชร์ยังไง แล้วก็มีสินค้าที่ มากมายนะครับผมที่เราสามารถ ไปขาย เราไม่ต้องสต็อก เราไม่ต้องส่ง เพียงแต่เรา ทำให้เป็น แชร์ให้เป็น ผม อยากช่วยเหลือสังคม ให้ ทุกคนได้มีรายได้ อยากให้ มีความรู้ ตอนนี้ผมได้สร้างทีมงานทั่วประเทศมี 280 คน และตัวผมเอง ก็ตั้งแต่เล่นมือถือมา ผมก็ทำแต่ประโยชน์ แชร์ธรรมะทุกๆวัน มีคนกดติดตามและสนใจ เป็นหลักหมื่นครั้งแล้วตอนนี้ครับผม และ ต่อไป ถ้ามี โอกาสมี หาทุน มีมาสนับสนุนโครงการนี้ได้ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคม ต่อผู้ด้อยโอกาส ต่อคนที่อยากมีรายได้เสริม นะครับผม ผมเลยทำคลิปนี้และก็จะส่ง ไปในรายการ ช่อง 7 ถ้า ผ่าน ผมคิดว่าจะเป็นบุญเป็นกุศล จะได้ช่วยเหลือสังคม เราสร้างบุญสร้างกุศลไว้ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป การให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งมวล นะครับผม เราได้ช่วยเหลือสังคม ต่อไปเราก็จะได้มีบุญกุศลติดตัวเราไป ก็ขอ ส่งคลิปนี้ไป ให้ทุกๆคนได้ช่วยสนับสนุนนะครับผม สวัสดีครับผม